ดำ
<laughs> ผ้าดำ
พระไม่สวย
นะครับ ครับผม
ผมจะบอกพี่อย่างนี้พระอย่างนี้คือพระที่ปลอดภัย
ครับ
รายการรู้ให้ชัดพระ พระหล่อ รูปหล่อคณาจารย์ยอดนิยม มาเรียนรู้ศึกษาต่อยอดไปกับเรา รายการรู้ให้ชัดพระ
งั้นงั้นสำหรับเริ่มแรกเรามาดูอีกองค์หนึ่งอ่ะเอาแบบไม่แต่งก่อน
อ่าครับ
อ่าครับผม ขอ
คือพอแต่งเนี่ยมันต้อง advance พอสมควรถึงจะเข้าใจ
ครับ ครับผมตอนนี้ผมขอเข้ามา
นะฮะ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์ จะเห็นว่าองค์นี้ก็ ถ้า ถ้าเราทำไมเราเอา พิมพ์ พิมพ์พระมามาดูแล้วก็ พระ ถ้าถ้าเราดูภายนอกดูไกลๆอย่างเงี้ยดูจากดูจากจอเนี่ยอาจจะมองว่าไม่เขียวตอนนี้ผมจะลองซูมเข้าไป
พระพระดำ
<laughs> ผ้าดำ
พระไม่สวย
นะครับ ครับผม
ผมจะบอกพี่อย่างนี้พระอย่างนี้คือพระที่ปลอดภัย
ครับ อ่าครับผม
ผมเรียนอย่างนี้เลยพระเนี่ยคือพระที่ปลอดภัยและได้พระแท้
ครับ
ไอ้พระดำๆแบบเนี้ย
ครับผม
เพราะว่าอะไรไหมฮะไอ้ของปลอมมันไม่ทำดำ
ครับ
มันทำเขียว
ครับ
ปลอมเนี่ยเขาเริ่มมาเขียวเลย
ครับ
ไอ้พระดำแบบนี้คือพระที่ปลอดภัย
ครับผม
เช่าแล้วห้อยแล้วสบายใจแท้แน่นอน
ครับผม อันนี้เรามาดูพิมพ์ที่ไม่แต่งเนี่ยเราพิจารณาอะไรบ้างได้บ้างครับ
คือไม่ดูจากอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ พิมพ์ทรง
ครับผม
นะฮะพิมพ์แม่พิมพ์เนี่ยแม่พิมพ์เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนหลวงปู่ศุขเรา
ครับ ครับผม
นะฮะแม่พิมพ์เนี่ยของไม่แท้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ทำได้เก้าสิบ
ครับ
หัวใจสำคัญคือวรรณะผิว
ครับผม
ทำไมผมถึงบอกว่าเช่าพระลักษณะแบบนี้ ไอ้พระดำๆแบบนี้
ครับ
แท้แน่นอน
ครับผม
ได้พระคุณได้พระ original แน่นอน
ครับ
ไอ้พระที่เขียวๆเนี่ย ต้องดู
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ต้องดู
ครับผม
แม่พิมพ์ใช่ไหมฮะเห็นพี่พี่จอมสังเกตดูทำไมพระองค์นี้มันถึงดำจริงๆพระองค์นี้ไม่ได้ปอกผิว
ครับ
สูตรในการเทหล่อของหลวงปู่ทับท่านเนี่ยพอเทหล่อมาแล้วเนี่ยท่านมาต้องปอกผิวที่เป็นพื้นดำเนี่ยให้ให้เนื้อในมันผุดขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ
วิธีการปอกผิวโดยการขัด
ครับ
ท่านจะใช้ผ้าเนี่ยนั่งถูแล้วก็ขัดขัดไอ้คราบเขม่าดำที่มันจับบนผิวเนี่ยออก
ครับผม
พอขัดออกแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้พื้นผิวข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียว
ครับผม
แล้วท่านก็ไปแช่น้ำฝน
อ่า
นี่หลักการในสมัยในสมัยที่หลวงปู่ทับท่านทำ
ครับผม ครับ ถ้าถ้าเรามองมองไปตรง เอ่อ กรอบนอกขององค์พระนะครับ พดพดเห็นสังเกตเหมือนพี่ไหมว่าเส้นจะมีเส้นเหมือนเส้นบังคับพิมพ์
ครับ
นะครับตั้งแต่รอบซึ่งมันจะทำให้ พระดูเป็น มีความสวยงามแล้วก็ เส้นสายแบ่ง ได้เป็นระเบียบ
ครับ
นะครับ นะครับเส้นเส้นรอยแบ่งตรงเนี้ยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพระพิมพ์เนี่ยพอเทหลอกมาแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆจริงๆในหุ่นในหุ่นเดิมในหุ่นเทียนเดิมเนี่ย
ครับ
พี่ลองสังเกตดูตรงมือ
ครับ
เห็นไหม มือนี่เขาไม่ได้แต่งนะฮะ
ครับ
มือเนี่ยติดมาจากหล่อเดิม
อืม
เห็นไหมฮะมือด้านล่างที่ปิดทวารนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะ ไม่แน่ใจมีรูปมือด้านล่างหรือเปล่าอ่าเนี่ย มือด้านล่างเนี่ยที่ปิดทวารเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าอะไรไหมมือเนี่ย
ครับ
มีมือติดออกมา
ขอ
อันนี้องค์นี้ยังไม่ได้แต่งนะฮะ
ครับ
องค์นี้ยังไม่ได้แต่ง
อืม
เห็นไหมฮะไม่มีเส้นแต่งไม่มีอะไรมือเนี่ยในหุ่นแม่พิมพ์หุ่นเทียนเดิมเขามีการแต่งมาจากหุ่น
ครับผม ครับ ครับ
พอเทหล่อมามือเขาก็ติดออกมา
ครับผม
แต่พอเทหล่อมาแล้วบางองค์เนี่ยอย่างองค์นี้เนี่ย เทหล่อมาได้สมบูรณ์
อืมฮึ
นะฮะหลวงปู่ทับท่านก็เลยไม่ได้แต่งเนื่องจากว่าเทหล่อออกมาแล้วมือก็ติดชัด
ครับ ครับผม
ในบางองค์เนี่ย ท่านก็เอามาแต่งใส่มือ ปิดพระพักตร์ด้านหน้า
อืม
แต่ถ้าเราเห็นเห็นไหมฮะองค์นี้มีการแบ่งแบ่ง center มาแต่จากจากในหุ่นเทียน
ใช่ใช่ใช่
ตรงกลาง
ใช่
เนี่ยในตรงกลางแม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยมีการแบ่ง center
ใช่
อ่าถ้าพี่สังเกตดูดีๆถ้าในองค์ที่แต่งอ่ะท่าน
เดี๋ยวผมให้ให้ดู
อ่า
อ่าครับผม
ถ้าในองค์ที่แต่งเนี่ยท่านก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยกรีดตามรอยเดิม
ครับ
ตามรอยเดิมก็คือรอยที่มีการแบ่งหุ่นเทียนเอาไว้
ครับ
กรีดลงไปแล้วก็แต่งเป็นนิ้วขึ้นมาแต่ด้วยองค์นี้หล่อมาเรียบร้อยท่านก็เลยไม่ได้แต่ง
อืม เดี๋ยว
และอีกประการก็คือท่านก็ไม่ได้ปอกผิวออกในพระองค์นี้
ครับ
ทำให้พระเนี่ยเห็นแล้วดำๆจริงๆแล้วถ้าปอกผิวดำไอ้คราบดำนี้ออกเนี่ยพระข้างในเขียวเลย
ครับ
เนี่ยพี่ลองขยายตรงตรงตรงสะดือท้องของพระดูเห็นไหมจะเห็นคราบเขียวๆข้างในเห็นไหมเห็นไหมฮะอ่านี่เขายังไม่ได้ปอกผิวออก
ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
เป็นดำดำ ดำดำมันคุมอยู่
ครับ
สูตรในการเทหล่อวัดอนงก็คือเทแล้วต้องปอกผิว
ครับ
มันเหมือนกับอะไรไหมพี่มันเหมือนกับการเทหล่อพระชัยวัฒน์พระกิ่งของสำนักวัดสุทัศน์น่ะ
อืม
เวลาเขาทุบเบ้าออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นไหมฮะพระมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำ
อ่า
เขาต้องไปเกาออก
ครับ
เกาโดยการปอกผิวพระกิ่งก็เหมือนกันต้องมีการปอกผิว
ครับผมมากมากน้อยขึ้นอยู่อ่ะตอนหล่อแล้วมันมีความ
ของ ใช่ฮะสูตรของสมเด็จสังฆราชท่านก็เหมือนกันเทหล่อพระกิ่งต้องปอกผิวเหมือนกัน
ครับ ก็
นี่คือเขาเรียกว่าการศึกษาแล้วก็เทคนิคในการทำของแต่ละสำนักเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน
ค่อยๆเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจกันไปนะครับ
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกพยายามให้ดูว่าเส้นเหมือนเส้นบังคับพิมพ์ด้านด้านข้างๆเห็นจะเป็นรอยเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมครับ องศาเนี่ยจาก เข่าด้านนอกจนถึง ด้านศีรษะเนี่ยเห็นไหมครับ
เนี่ยพี่พี่อันเนี่ยพี่หยุดรูปตรงนี้เห็นไหมฮะบริเวณพระพักตร์ขององค์พระหน้าที่ปิดเห็นไหมก็ยิง
ครับ ก็ก็แบ่งกึ่งกลาง
อ่าแบ่งกลางมาจากหุ่นเทียนเดิมทีนี้เห็นไหมฮะเนื้อในเนี่ยเป็นเขียวขี้ม้า
ใช่ ค่ะใช่ครับ
อ่าอมดำๆคือองค์นี้ถ้าขัดน่ะสวยเลย
อืม
จริงๆองค์นี้ก็เป็นของรุ่นพี่ผมเอง
อืม
แต่ผมยังไม่ได้บอกแก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปบอกแกอยู่พอดีพอดีวันนี้เราเอาองค์นี้เลือกที่เอาองค์นี้มาบรรยายว่าจะไปบอกแกว่าพระเนี่ยจริงๆไม่ได้ดำมันดำ คือตอนแกไปเช่ามาแกก็ถามผม
ครับ
ขอความเห็นว่าพระเนี่ยองค์เนี้ยเป็นยังไงมั่งเช่าได้ไหมผมก็ให้คำแนะนำอ๋อพระแท้อันเนี้ยดูง่ายๆเลยพี่ไปเช่าเลยแกก็ไปเช่ามาแต่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่าให้เขาฟัง
ครับ ครับ ครับ
สาเหตุที่มันดำเพราะอะไร
นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเส้น ตรง จาก ด้านศีรษะด้านบนลงมาตรงถึงเข่า ด้านนอกนะครับเป็นการบังคับเส้นเหมือนเป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ
คือเขาแกะมาจากหุ่นเทียนนะ
อ่าครับผม
ก่อนเท
นะครับก็ ฝากไว้ค่อยๆดูนะครับด้านหลังมีอะไรให้ดูไหมครับ
หลังก็เรียบๆเห็นไหมฮะไม่ไม่ไม่มีข้อพิจารณาคือ
ทั้ง ด้านหลังก็คล้ายๆกันก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้แต่งถ้ามัน
ใช่ฮะ นะก็มีเกาลบไปบ้าง
นิดนิดหน่อยฮะ
อ่าเกาลบลบคราบความคม
ครับ
ลบขี้โลหะที่หล่อแล้วติดออกมาเป็นเศษคมๆอะไรพวกนี้ฮะคือหลักการพิจารณาแท้ไม่แท้ของสำนักว่านงจะอยู่ด้านหน้า
ครับ ครับ โอเค
ต่างต่างจากมะขามเฒ่าเรา
ครับผม
มะขามเฒ่าเราเนี่ยด้านหน้าเนี่ยทำได้ดี
ครับ
ในของไม่แท้
ครับผม
แต่ด้านหลังเนี่ยทำยาก
ครับ
เหมือนนักเล่นรุ่นเก่าเหมือนที่สมัยที่ผมคุยกับเฮียตีชัยนาทเนี่ยแกบอกว่าพระคว่ำหลังลงรู้เลยไหลแท้ไม่แท้
ก็ อืมอันนี้คืออันนั่นคือพระของหลวงปู่ศุข
อ่ามันการศึกษาเห็นไหมมันจะแตกต่างกัน
ครับ
อ่า
แต่วิธีการพิจารณาก็ถ้าถ้าเรียนรู้ของศาสตร์ของ
แต่ละสำนัก
สำนัก
ใช่
ก็จะต้องเรารู้อ่า
ทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับผม ก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ
คือพระในกลุ่มเรียนอย่างนี้พี่พระในกลุ่มวัดอนงเนี่ย เหมือนเราได้เรียนเรียนฟิสิกส์เคมีเลย
ครับ
ผมมาทำหนังสือเล่มนี้
ครับ
เรียนอย่างนี้ผมผมต้องไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแต่ว่ายังไม่อยากบอก
อ่า ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวรอหนังสือดีกว่า
ครับผม
ครับ
ก็ เรียนรู้กันไปนะครับพอมีหนังสือ ปุ๊บเนี่ยลองหาเช่าหาซื้อหนังสือไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คุณจะเข้าใจพระเนื้อเมฆสิทธิ์มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่
คืออยากให้ได้พระแท้แต่ว่าขอให้ใจเย็นๆ
อืม
ผมเรียนอย่างนี้นะฮะพระเมฆสิทธิ์เนี่ยของแท้ไม่มีราคาถูก
ครับ
แล้วก็ของถูกก็ไม่เคยมีแท้
ครับผม
นะฮะจะเช่าจะหาเนี่ยถ้าเรายังไม่ชำนาญ
ครับ
ควรจะปรึกษาผู้ชำนาญการ
ครับ
นะฮะเงินเราแท้ต้องได้พระแท้
อันนี้คือเน้นย้ำไปหลายรอบแล้วเรื่องของ
ใช่ครับเรียนรู้ผมถึงบอกว่าต้องเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะไปสะสมไอ้นี่คือหัวใจสำคัญ
ครับ ครับผม ครับผม
ของนักสะสมพระเลยไม่ต้องรีบสะสมนะฮะ
ครับ
ศึกษาก่อน
ศึกษาให้ให้เข้าใจ
ก่อนไปสะสม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ไม่เข้าใจก็ปรึกษาคนที่มี
ผู้ชำนาญการ
มีความรู้
ใช่เชื่อใครก็ปรึกษาผู้ชำนาญการคนนั้น
ครับ มีความรู้จริงๆในในพระในแขนงนั้นนะครับผม
ครับ ค่อยๆฟังบางทีอ่ะผมถึงเรียนรู้บอกบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าค่อยๆฟังเรา
ครับ
ถ้าคิดว่าฟังเราเรามีเหตุและผล
ครับ
นะฮะก็ ลองลองนำไปพิจารณาดูแต่ถ้าคิดว่าในในเหตุและผลที่เราบรรยายเนี่ย
ครับผม ครับ
นะฮะไม่มีเหตุและผล
ครับ
ก็ ไม่ต้องรับฟัง
ก็ นะครับผม
อันนี้เข้าใจตรงชัดเจนตรงประเด็นเลย
ใช่ใช่
เหมือนเราเป็นเซียนอะ
ครับผม ครับ
เซียนคนไหนอธิบายให้เราเข้าใจเราก็ เขาคือผู้ชำนาญเราก็อยากจะเช่า
อ่า ใช่
เราหลักการง่ายๆ
ครับผม
ฮะ
นะครับก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe
ครับ
คลิปนี้ยาวนิดนึงแต่ว่าเอาให้เข้าใจ
ครับ จริงๆก็สาระเยอะนะฮะในพระกลุ่มเมฆสิทธิ์เนี่ยมีสาระอะไรให้คุยเยอะ
มากขึ้น ใช่ ครับ ครับผมนะครับงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ